สวัสดีครับ ครับคลิปนี้เราก็จะมาต่อนะฮะหลังจากเรา stack ข้อมูลนะครับการคำนวณของเรานะครับ amplitude กับ phase เนี่ยเอามารวมกันละ ทีนี้เราจะทำการหาค่าเฉลี่ยกับค่าความต่าง difference นะครับของภาพ amplitude เนี่ยที่เป็น log เนี่ยนะครับ <coughs> โอเคเราก็ต้องทำแบบนี้แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือกแล้วก็คลิกขวาแล้วก็ band match ทีนี้เราจะตั้งชื่อหา mean ก่อนหาเฉลี่ยก่อนนะครับ mean mean db นะครับโอเคโดยใช้สี่นี่แหละนะครับ แล้วก็ไป edit expression นะครับ edit expression เราเลือกวันแรกบวกกับวันที่สองแล้วใส่วงเล็บปิดหัวท้ายแล้วก็หารด้วยสองนะครับ อันนี้ก็เป็น mean ละก็คือหาค่าเฉลี่ย หาค่าเฉลี่ยนะครับ อะไรที่มันเป็นเมืองเนี่ยมันเดี๋ยวมันก็จะมีค่า coherence ที่อ่ะอันนี้มันเป็น amplitude จะมี amplitude ที่ที่สูงนะครับที่สูงอืมสูงทั้งสองวันนะครับ ทั้งสองวันสูง ภาพเฉลี่ยมันก็ต้องมาสูงนะครับอันนี้เรากดโอเคไปโอเค ตรงนี้ก็จะเป็น mean นะเราก็จะพบว่าเนี่ยที่เป็นน้ำเนี่ยมันก็จะต่ำนะครับต่ำส่วนที่เป็นเมือง ที่เป็นเมืองเนี่ยก็จะสูงนะครับ จะมีค่าค่าที่สูง ค่า intensity ที่มากนะครับที่ที่สูง ทีนี้ยังไงต่อ เราก็จะหาความต่างนะครับ ก็ทำเหมือนเดิมคลิกขวา เลือกแล้วก็คลิกขวา band match แล้วเราก็บอกว่าพิมพ์นะครับเป็น difference ความต่าง db นะครับ ใช้ db โดยที่เอาภาพนี่ db ตัวแรกตั้ง วันแรกตั้ง แล้วก็เอาภาพตัวที่สองลบกัน นี่ก็จะเป็นการลบกันแบบธรรมดา ก็คือหาความต่างนั่นเอง ก็จะได้ตัวนี้มานะครับ จะได้ตัวนี้มา เราไปเข้าไปดูหน่อยตัวลบ <coughs> อืมนะฮะอย่างกับตัวเมืองเนี่ยโอเคเมื่อลบกันไปเนี่ยเห็นไหมฮะเมืองก็จะตรงนี้จะมีค่าที่ค่อนข้างจะต่ำเลยนะครับค่อนข้างแต่มันก็จะเท่ากันนะครับเป็นค่าที่ที่เหมือนกับเฉลี่ยหายไปนะครับลบกันเนี่ยตรงนี้บริเวณที่เป็นเมืองตรงนี้หายไปนะครับเพราะเอามาลบกันเพราะมันมันมีค่าเท่ากันใช่ไหมลองดูนะครับว่า บริเวณนี้ค่า difference ก็จะประมาณ ห้า สี่ ห้า ไอ้ตรงบริเวณอื่นนะฮะ บริเวณอื่นเนี่ยอย่างเงี้ยค่าความต่างมันจะเยอะแสดงว่าสองพื้นที่นี้มีมีการเปลี่ยนแปลงเยอะ นะครับพื้นที่เนี่ยที่สว่างเนี่ยมีการแสดงว่าภาพ วันแรกกับวันหลังเนี่ยมีความแตกต่างกัน เปลี่ยนแปลงอย่างอย่างเห็นได้ชัดนะครับ อย่างตรงนี้ อันนี้ก็เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดมีการมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่อะไรที่มัน ลบกันแล้วมันต่ำๆเนี่ยใกล้ศูนย์เนี่ยนะครับแสดงว่า ความเปลี่ยนแปลงของสองช่วงเวลาเนี่ยมันไม่ชัดเจนนะครับไม่ชัดเจนไม่มีการเปลี่ยนแปลง ของค่า backscatter เท่าไหร่ นะครับ ทีนี้ นะฮะเราจะทำการ composite นะครับเป็นภาพสี อาร์ จี บี โดยใช้ไอ้พวกเนี้ยที่เราคำนวณมาเนี่ยนะครับ โดยที่เราจะใช้ coherence mean ตัวนี้กับ difference ตัวนี้เป็นของ intensity ของ phase ของ amplitude นะครับ ที่เราจะใช้สองอันนี้แล้วก็ใช้ coherence สามตัวล่างเนี่ยเราจะใช้ในการ ทำภาพผสม อาร์ จี บี เพื่อที่จะ วิเคราะห์ความ วิเคราะห์สิ่งปกคลุมดินนะครับโดยใช้ภาพสีโอเคปิดไปก่อน แล้วก็ ตรงนี้แล้วก็ Open ใช่ไหมครับ Open อาร์ จี บี นะเก็บคลิปก่อนก่อน โอเคตรงนี้เราจะเอาอะไร red เราจะเอาเป็น coherence คือตัวบน ตัวนี้นะครับ coherence ส่วน green green เราจะเอา mean ตัวล่างจะเป็น blue difference นะครับเราลองดู โอเค ตรงนี้มา เป็นอะไรครับ อ่า แล้วตรงนี้ ตรงนี้เห็นเมืองใช่ไหมครับเมืองเป็นสีเหลือง เป็นสีเหลือง สีเหลืองเกิดจากสีอะไร นะครับ red กับ green ใช่ไหม red กับ green red green blue ใช่ไหมครับเราเอาใส่ red green blue red เราใส่ coherent green เราใส่ mean ของ F ของ amplitude blue เราใส่ difference ความต่างของ amplitude นะครับ แล้วแสดงว่าอะไร แสดงว่าไอ้ตัวบริเวณที่มันเป็นสีเหลืองๆแดงๆเนี่ย ที่เป็นเมืองเนี่ยนะครับ นี่ก็คือมันมี มีอะไรเอ่ย มี high coherence นะครับ มี high coherence high coherence แล้วก็มี high backscatter นะครับ จากค่า mean high backscatter จากค่า mean มันถึงกลายเป็นสีเหลืองกับสีแดงนะครับ สีเหลืองออกแดงๆอย่างเงี้ยนะครับ แต่บริเวณที่มันเป็นสีแดงจ๋าเลยเนี่ย มีนะฮะ มีสีแดงจ๋าเลยไหม ไม่เคยมี ถ้าสีแดงจ๋าเนี่ย แสดงว่ามี high coherence และ low backscatter นะครับ นะฮะ ที่นี่ อันนี้เป็นสีม่วงๆเนี่ย อันนี้ก็คือ มีค่า high coherence แล้วก็ ในส่วนของ ตัว difference นะครับ difference ค่า difference ก็ high ด้วยนะครับ high high ด้วย <coughs> difference มีค่า high ก็แสดงว่ามีความแตกต่างของสองช่วงเวลาสูง นะครับสองแตกต่างของสองช่วงเวลาสูง แสดงว่าไอ้สีม่วงเนี่ยมีความแตกต่างของสองช่วงเวลา ที่สูงนะครับ ที่สูง โอเค นะครับ แต่ที่เราสนใจก็คือสีเหลืองตรงนี้ สีเหลืองตรงนี้นะครับ แล้วจากนั้น นะครับ จากนั้นเราจะทำการแปลงไอ้ตัวเนี้ย ไอ้ตัวที่เป็นสีเหลืองที่แสดงถึงตัวเมืองเนี่ย นะครับ ให้ออกไปเป็น mask ของ building นะครับ mask ของ building เราลอง ตรงนี้นะครับ แล้วเราก็ไปที่ raster raster band map นะครับ raster band map ทีนี้เราจะเป็น urban footprint ละ urban footprint urban footprint นะครับ แล้ว ตรงนี้ นะครับ เราต้องใส่เงื่อนไขหน่อย เงื่อนไข ถ้าเราเลือก operator ตรงนี้จะเป็น if then else นะครับ เราต้องการที่จะบอกว่า เราต้องการจะใช้ค่า mean นะครับ mean มากกว่าค่าใดค่าหนึ่ง แล้วก็ coherence มากกว่าค่าใดค่าหนึ่งเนี่ย นะครับ ให้ มันออกมาเป็น เมืองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปที่ Pixel Info ดู Pixel Info อย่างตรงนี้ ตรงนี้เป็นเท่าไหร่ แบนใช่ไหมครับเป็นแบน เมื่อกี้กดตัว I นะครับ ตัว I ปิดไปก่อน เมื่อกี้กดตัว I ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหา information information <coughs> log scale Pixel info โอเค อันนี้เราต้องเปิดบริเวณนี้เราต้องเปิดภาพมันขึ้นมา กับภาพ coherent แล้วเราก็ทำให้มัน evenly โอเค ไม่ดี เอาเป็น horizontal นะครับ เพราะเราต้องดูการดู ต้องการดูเมือง โอเค เราดู pixel info ตรงนี้เราดูนะครับ วันนี้จะเป็นค่า coherent ตัวล่างจะเป็นค่า mean ผมกำลังจะดูว่า เออเราจะเอาค่า threshold ค่าไหนที่จะเป็นตัวแทนนะครับ <coughs> ตัวแทน ทีนี้มันจะไม่เหมือนกับน้ำท่วมละนะครับ คือเราดูโดยภาพรวมเนี่ย มันก็จะมีสีเหลืองๆใช่ไหมครับ ที่จะเป็น urban footprint urban footprint เป็นที่เป็นสีเหลืองนะครับ แต่เราจะเลือก <coughs> เหลืองสีแดงราวๆนี้นะครับ สีแดงสีม่วงเนี่ย อันเนี้ยคือตัวเมืองจะนี่จะเป็นลบหน่อยนะครับ ก็คือ โอเค ถ้าเราลองเป็นลบสิบ ลบสิบ แล้วค่า coherence เนี่ย ศูนย์จุดหก โอเคเรา เราลองทำดูว่า ตัวนี้ raster แล้วก็ใช้ urban urban footprint ตรงนี้ ตรงนี้ลบไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ใช้ operator เราใช้ตรงนี้ เหลือใช้สองตัวแปรก็คือ coherence ถ้า coherence ตัวแรกตัวนี้นะครับ coherence ตัวนี้มากกว่า ลบ สิบจุดศูนย์ ลองดูนะฮะ อันนี้เป็นค่าจากวิดีโอของอาจารย์เดวิด แต่ของเราก็สามารถปรับได้นะครับ and ต้องตัวใหญ่ and แล้วก็ใช้ค่า mean ค่า mean โอ้อันนี้ต้องเป็นตรงนี้ ส่วน x if then else if <coughs> ค่า mean มากกว่า ศูนย์จุดหก อันนี้ของเขา then ให้เป็น หนึ่ง ถ้าไม่ใช่ให้เป็น ศูนย์ นะครับ ถ้ามีค่า coherence มากกว่า ลบสิบ เดซิเบล แล้วก็ค่าและมีค่า mean มากกว่า ศูนย์จุดหก เดซิเบล ให้เป็น หนึ่ง หนึ่ง ก็คือจะมีสีขาว ถ้าเป็น ศูนย์ ถ้าไม่งั้นก็ให้เป็น ศูนย์ ถ้าไม่ใช่เงื่อนไข สอง อันเนี่ย ก็ให้เป็น ศูนย์ ศูนย์ ก็เป็นสีดำ อ่า อันนี้ก็เป็น no error นะครับ ลองดูว่ามันได้ไหม อืม นะครับ โอเค ถ้าใช้ภาพ ถ้าใช้เงื่อนไขอย่างนี้นะครับ ของตามจารย์เดวิดเนี่ยไม่ได้นะครับ ตัวเมืองเราไม่ได้ตัวเมืองมา ทีนี้เรากลับไปดูใหม่ว่าเราควรจะต้องใช้ค่าอะไรครับ จากตรงนี้ บน footprint ต้องเอา urban footprint นี่ออกไป delete ออกไป ถ้าเราเอามากกว่าลบห้าครับ แล้วค่า coherence อืม โอเค มากกว่าลบห้าค่า coherence เราเป็นเท่าไหร่ อ่า ศูนย์จุดแปด นะครับ ราวนั้น เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่า เราจะได้ไหม ศูนย์จุดแปด อันนี้ลบ ลบแปด เอาลองเอาอีกอันหนึ่งนะครับ ลบห้ากับ ศูนย์จุดแปด ตรงคลิกขวาตรงนี้ก็ได้นะครับ Urban footprint ลบห้ากับ ศูนย์จุดแปด ใช่ไหมครับ If then มากกว่าลบห้า and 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 ตรงนี้มากกว่า ศูนย์จุดแปด then หนึ่ง แล้วก็ศูนย์ ลองดูนะอืมตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยว coherent coherent คือถ้าเราใช้ coherence เนี่ย เราเห็นได้ชัดนะครับ ไอ้ที่สีขาวๆเนี่ย สีขาวๆเนี่ยคือตัวเมืองนะครับ <coughs> High coherence เอถ้าอย่างนี้ coherence เราเอา coherence มากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด ดูครับ เมื่อกี้ลองคิด อ่า ศูนย์จุดเจ็ด โอเค ขวา urban footprint หนึ่ง this expression if uh, uh, if coherent มากกว่า ศูนย์จุดเจ็ด then หนึ่ง else ศูนย์ เอ่อเนี่ยนะอันนี้คือตัว footprint ที่เราใช้ threshold เท่ากับ coherent เท่ากับ ศูนย์จุดเจ็ด นะการหา threshold นี่แหละครับเเราจะต้องมีกระบวนการที่ละเอียดกับมันหน่อยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวกลับมาคลิปต่อไปซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายนะครับ ขอบคุณครับ